สวัสดีครับ Liztomania Podcast มาอีกตอนแล้ว ใครหลายคนคงเจอคน toxic หรือคนพาลกันใช่ไหมล่ะครับ ตอนคบคนพาลพาลไม่ใช่แค่เกเร แต่มันคือศิลปะแห่งการดูดพลังชีวิต บางที คนที่พาเราล่ม ไม่ใช่คลื่น แต่เป็นคนที่เราชวนมานั่งเรือ สวัสดีครับนี่คือรายการคบคนพาลรายการที่ไม่ได้มาเพื่อด่าคนอื่น แต่มาเพื่อเตือนตัวเองว่าบางความสัมพันธ์มันไม่ควรมีแต่แรก วันนี้ขอเปิดประเด็นแรกคำว่า คนพาลในโลกจริงไม่ใช่แค่คนที่เกเรเสียงดังหรือหาเรื่องคนอื่น แต่มันลึกกว่านั้น มันคือคนที่อยู่ใกล้เราแต่ทำให้เราเสียพลังชีวิตทีละนิด แบบที่เราไม่รู้ตัว บางคนยิ้มให้เราแต่พูดจาเสียดแทง บางคนบอกว่ารักเราแต่ชอบแข่งกับเรา บางคนบอกว่าห่วง แต่เอาเรื่องเราไปเมาส์ในวงเล่า นี่แหละ คนพาลที่ไม่ได้ร้ายแบบเปิดหน้า แต่ร้ายแบบใสๆ ชนิดที่เรายังเผลอขอโทษเขา ทั้งที่เขาทำเราเจ็บ ถามจริงๆ เคยไหม มีเพื่อนที่ทำให้รู้สึกเหมือนตัวเองผิดตลอด ทั้งที่เราก็แค่พยายามเป็นตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอก มันเป็นศิลปะ ศิลปะขององค์การทำให้เรารู้สึกด้อยลง เพื่อเขาจะรู้สึกสูงขึ้น คนพาลแบบนี้มักจะอยู่ได้นาน เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแบบจับต้องได้ แต่เขาทำให้เราหมดแรง ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เก่งพอ ไม่ดีพอ ต้องพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา แล้วคำถามคือ ทำไมเราถึงยังคบเขาอยู่ เพราะเรากลัวเสียเพื่อน เพราะเรารู้สึกว่าเขาคือเพื่อนเก่า เพราะเราหวังว่าเขาจะเปลี่ยน แต่ขอพูดตรงๆ ความทรงจำดีๆ มันไม่ควรเป็นข้ออ้างให้เราทนกับความสัมพันธ์แย่ๆ เขาอาจเคยช่วยเราครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเขาทำให้เรารู้สึกแย่ไปอีก10 ครั้ง เราต้องถามตัวเองแล้วว่า นี่มันยังเรียกว่าเพื่อนอยู่เหรอ สิ่งที่น่ากลัวคือ ถ้าเราทนมากเกินไป เราจะเริ่มเปลี่ยน เราเริ่มหงุดหงิดง่าย เราเริ่มปากเสีย เราเริ่มขี้ประชด แล้วสุดท้าย เราก็กลายเป็นคนพาลอีกคนโดยไม่รู้ตัว เพราะการอยู่ใกล้ความพาลมันกัดกินเรา แบบที่ไม่มีใครเตือนเราเลย ดังนั้น วิธีเอาตัวรอดไม่ใช่การสู้กับเขา แต่คือการเดินออกมา แบบเงียบๆ แบบที่ไม่ต้องมีดราม่า ไม่ต้องมีโพสต์ Facebook ไม่ต้องขอคำอธิบาย ถอยออกมา และไปอยู่กับคนที่ยินดีกับเราอย่างจริงใจ ไม่ใช่แค่ทนเห็นเราประสบความสำเร็จ สุดท้าย อย่ากลัวว่าจะไม่มีเพื่อน เพื่อนดีเพื่อนดีมีแน่ถ้าเรากล้าพอจะปล่อยเพื่อนพาลทิ้งไป ขอบคุณที่รับฟัง นี่คือ คบคนพาล พบกันใหม่ตอนหน้า เราจะมาคุยกันเรื่อง คนพาลในครอบครัว คนที่ตัดไม่ขาดและเราดันต้องนั่งกินข้าวด้วยทุกวัน แล้วเจอกันครับ สวัสดี Thank you everyone who supporting my podcast สามารถ donation ให้กำลังใจได้ที่พร้อมเพย์ 064 482 6031 ขอบคุณครับ